On the floor.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับผม คำจันทร์แชนแนล กินข้าวก่อนนอน แต่ว่ามื้อนี้กินข้าวแล้วไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม นึ่งปลา แล้วก็ลวกดอกแค มื้อนี้มีข้าวเหนียวมานำพี่น้อง ข้าวเหนียว แล้วก็ผักหมี่ซีใบเฮากันนี่ละ ผักไอ้ก้านจงก้านจอง หัวก็ไปอันร้านอันนั่นมามื้อนี้ ร้านอันโตโก้ว่าซั่น แจ่วครับพี่ผม แจ่วบักกอกมื้อนี้ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก เอามาพี่น้องมา เว้าหลายอยากห่างเนาะพี่น้องมา เอากินข้าวนำกันเด้อ อันนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทั้งอันร้านSuperThaiเพิ่นให้มา ไป มากินทั้งในครัวนี่ก็ได้ละว่าซั่น บื้อ พี่น้อง แจ่ว สายบอกนี่ ครับ
Tonight we going hit on the
ครับ
บักกอกแน่นอน เอาบักกอก
ตอนนี้ก็บ่ได้เริ่มงานนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามาเตรียมของเตรียมหยัง ร้านเพิ่นเปิด 4 โมง 4 โมง 5 โมงแล้วแหละ อ่ะ อู้ย แจ่วพี่น้อง
Lekker, ja, eet smakelijk, Kamtjan.
แจ่วปลาแดก ขอบคุณครับ แม่ครัวนำทั้งหลังพี่น้อง นาตาลีลูกสาว ยังโสด โอ้ ชอบด้วยครับ ครับ ต้องขออภัยนะครับ เสียงอาจจะบ่ค่อยชัดเจน เพราะว่ามันมีๆ
หาผู้สาวงาม
หาผู้สาวงามๆ มาแล้วครับผม แม่ครัวข้างหลัง รับสมัครด่วนเลย เอานาตาลี มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อย ต้องกำลังประกาศหาแฟนให้ หาแฟนอยู่นะครับ
Nee. Niet boem, hoe heet ze?
หาผู้สาว แซ่บพี่น้อง บ้า บักกอก เอา แซ่บพี่น้อง แซ่บ
กินโดน
บ่ได้กินโดน ข้าวเหนียวก็มาพี่น้อง มาทุกอย่างเลยมื้อนี้
บักกอกสุกแซ่บ
นี่บักกอก บักแกก บ่แม่นบักกอกทับหัวคนนี่ บักกอก หน่วยบักกอกนั่นล่ะ ยายพรมัน มาอยู่หานำกันเพิ่นก็ ยุ่งอยู่นะครับ ต้องขออภัยอีกแล้ว บ่ได้ ที่แรกว่าสิกินข้าวกับยายพร มันมีข้าวนำกันนั่น พอแฟนคลับหลายคนมันก็อยากเห็นนะ ว่ายายพรนี่
จ้ะ
เอาคนก็ว่า เอาเป็นประกาศ ตั้งแต่ไปเก็บเห็ด หาแฟน ได้แล้วไปว่าซั่น
บ่ทันได้
ละก็เลยอยากมาอัปเดตนะ มันก็โดนเติบแล้วแหละว่า อันนี้ต้องให้เพิ่นมาเอาเองเนาะ
เป็นเบิด
เอาไว้ปะ
เนาะ
น้อง ข้าวหมกแง่เลยเนาะ
SMG.
ชอบพี่น้องชอบ
แต่ที่เห็นข่อยอยู่
มาเดี๋ยวมา
ต้องรอบอกไปก่อนครับ
เอาว่าตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวกัน โอ้ เฒ่าน้ำสักแก้วนะเฒ่า กินข้าวไปกินข้าวมา สิแค้นพี่น้อง เปล่ากิน ปลา นี่เดี๋ยวพวกมันว่ากินคนเดียวแม่ง กินหลายคน แต่ว่ากิน ผมครับ นาตาลีคือผมไม่กินปลาปะ นาตาลี คุยเลยพี่น้อง คำมันง่ายๆ เออ
โอ้ ผมแม่
เนื้อปลา
ปลาตัวใหญ่ค่ะ
เนื้อปลาสุดยอดพี่น้อง หวาน สด ปลา คือร้านเพิ่นนี่มีแบบสดๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ปลาโดราเด้อว่าซั่น ผมก็บ่รู้ว่าภาษาไทยเป็นปลาหยัง
Waarom zit je daar mee?
ส่วนมากเพิ่นจะมากิน เฮ็ดหนึ่งบักนาว หรือปลาร้าพริก
Zie jij ook hele tijd, hoor. Hoezo?
บ่เป็นหยังหรอก อ๋อ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆ พี่น้อง ครึ้มๆ ฝนก็คือสิตก หมอก หมอกมัวไปเบิดเลย ว่ามื้อวานแดดออกนะ คันแดดออกปุ๊บแล้วแม่นโลด มื้อต่อมาหมอก พี่น้องก็ลางคนมันก็ถามว่า เห็ดออกแล้วไปพุ่นเนาะ บ่ได้ออกพี่น้อง เห็ดทางนี้ ก็สวยมากเนาะเลย ก็เดือนหน้าเดือนในพุ้นล่ะ โอ้ บ่แม่น สิงหา ปลายสิงหาพุ้นล่ะพี่น้อง ยังสิออก พี่น้อง บักกอก ยังบ่โคโลบักกอกไหม เอ้า ยายพรมาพอดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อยาย
เส้นหนึ่ง 75 เส้น บ่แม่น 2 บาท 5
บ่ โอ้ย กินกับป้าผมนี่แหละ
เออ 75 เส้นหนึ่ง เขาหักกันเนาะ
เก็บไว้กับหก เอามายายมากินข้าว
แซ่บๆ เดี๋ยวก็แซ่บ
ประกาศเจ้าแล้วว่าเจ้าสิมากินข้าวนำ
Ik heb al กะเพรา gemaakt.
โอ้ย อันนี้ก็แม่ครัวคนใหม่ครับผม น้องนาตาลีนี่เฮ็ดกะเพราเองมื้อนี้ เป็นไปทั้งกินทั้งพี่มื้อทั้งเพิ่นอยากเฮ็ดอยากหยัง ดีแล้วละ นาตาลี
แต่ละเที่ย
Eerst Sabieb, straks komt ze, ze kan ze ook dat eten.
มา มา มากินข้าว มากิน มากันมา Waar ga je zitten? Hier.
Nee. Ja, ik ga gewoon een beetje staan eerst.
ต้องเลยเอาบัดเนาะ วงกันง่ายกินแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันอีก เอาเนื้อมาพี่ ได้พอนเข้ามา ปลานี่แล้วมันปลา คือมันคนกินปลาวะ
แซ่บนะ
ได้อยู่
Ik ga ook proberen hoor, zo'n vis. Nee. เอาลองกินดู อร่อย
มา มา เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียว
ทาลิปสติก หาผัว
แฟนคลับรออยู่
ค่ะ ค่ะ
หาผัว หาผัวอีกแล้วพี่น้อง
เอา เขาต้องเอาเก้าอี้แบบนี้มาให้เรานั่ง มันยังสิต่ำ
เรายืนกินก็ได้ เอา
ยังกินสิบ่เห็น บ่เห็นใบหน้าแล้ว ให้มานั่งนี่
หาผัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หาผัวดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาดอก เขาเว้าเล่น
มานั่งพี่ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งพี่ดีกว่า
ซื่อ
นั่งกินนำกัน แล้วเอา
เป็นตาแซ่บนะ
เออ แซ่บอยู่ บ่เป็นแซ่บแล้วแซ่บอีหลีนี่แหล้ว
แซ่บอีหลีนี่
ฮะ ข้าวเหนียว เอาออกไปทั้งแต่โยกกันเลย
เขาก็ไปทั้งแต่
เดี๋ยวเอาอัน เดี๋ยวเอาอันนี้กัน เดี๋ยวเอาอันนี้ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งกัน แต่เก้าอี้แบบคือผมมานั่งยังต่ำ น้ำคอยอยู่นี่ เอานี่ออกนี่ก็ได้นี่ เอาย่ามาตั้งนี่ เอาย่ายมาตั้งนี่ เอาย่าย นี่ เออ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งกันหรือเปล่า
เห็นหน้าเขาบ่ล่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาเก้าอี้มานั่งมันจังสิเห็น เดี๋ยวแบบ
ถ้าจะเว้าเล่นเด้อ บ่ได้หาได้แฟน ขี้คร้านหาเมื่อย เอามาก็เมื่อย
เอา อ่ะ พี่น้องครับ เอา สวัสดีแฟนคลับได้ไหม
สวัสดีเราจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีงามๆ อ่ะค่ะ
เออ อันนี้ยายพรนะครับ อันเฮาเว้าถึงหลายเทื่อแล้ว เพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ อยู่นำกัน เพราะฉะนั้นก็
เห็นหน้า
จังได๋ก็
มวยเห็นหน้าพี่พรบ่ บ่เห็น
นั่งลง นั่งลง นั่งลงค่ะเห็น
อันนี้ศูนย์กว่าเก่า
เห็นนั่ง
แม่นบ่
เอาแค่โอเคไป
แซ่บแซ่บ
โอ้ เห็น เห็นครึ่ง
แซ่บ
เอา
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
ไปจังไหนมาไหน แซ่บๆ มื้อคือว่าลืมห่อยา
นี่ว่าห่อ ลืมห่อยาขึ้น คอยว่างไว้ตรงนี้
วางไว้ วางไว้เนี่ย
ว่างไว้
วางไว้เนี่ย
ตื่นมาว่างไว้ตรงนี้แหละ คอยหา
เอาอยู่ห่อยาเจ้าของยังไงมันสิลืม
เหมือนเนาะ ค่อยว่าค่อยใส่กระเป๋าเอาขึ้นน่ะ
เอาเป็นจังไดคือว่าประกาศหาฟงหาแฟนมันจังไดบ่มีเลยบ่
บอกแล้วค่ะ
เว้าเล่นให้เราทั้งบ้านเพิ่นเบิ่งเพิ่นรออยู่นี่เพิ่นถาม
มันจะมากล้าถาม
มันคือว่าอันนี้เนาะ มันก็ทั้งนี้ก็ว่าให้ประกาศหาก็ประกาศซะแล้ว
ว่าสิประกาศมาเป็นแฟนข่อย
ตื่นจักโมงมื้อนี้ ตื่นจักโมงมื้อนี้
9 โมงเช้า
9 โมงเช้า โอ้ ไปสร้างยังตื่นแต่เช้าเนาะ
หาเลาะย่างแถวนี้
ไปสร้างเวียกสร้างงานยังตื่นแต่เช้าเลย
ว่าก็หารอผู้บ่าวบ่ตัว
โอ้
ว่าเล่นแล้ว
Pakt niemand de lekkerste stuk
บ่เว้าเล่นอีหลีแล้วก็เว้าอีหลีนี่แหละ
ไปสนใจก็มาเลย
แล้วผมมาอันนี้ก็
ดูป้าพร
ยายพรนี่ลาวกะมาอยู่แต่โดนแล้วล่ะ ครับผม มาอยู่
Ja, heel mooi. Wil je ook, papa, om de buik?
ดูมาสิลูก
มาอยู่แต่โดนแล้ว
De buik, ja?
Ja.
Sabib, kom eten.
Are you gonna eat in the film?
ไม่มีก้างนะลูก
อ๋อ นี่เป็นก้างนิดหน่อย
นะก้าง
ระวังก้าง
พอแล้วนะ
กินข้าวซุ่มกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คู่มื้อกัน นี่เจ้าของร้านเพิ่นกัน
เฮ็ดกับข้าวให้กิน
โอเค เพิ่นก็เลยเอามา
พอแล้วลูก
ในครัวโลดว่าซั่น
Kom, Sabib, eten. Daar, ik heb ook eten gemaakt.
บ่ต้องไปนั่นมากมาย ก็เลยมาถ่ายในครัว
ให้กินสักตอนนี้นะ ตอนเลิกงานห้ามพากันกินข้าว
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทำงานกันแล้วถึงเวลากลับบ้านไม่รู้มันเอาเปรียบกัน
นั่น
ป้าพรไม่กลัวหรอก แต่ว่าไม่สมควร
Oké.
นั่น ผู้จัดการไง เป็นผู้จัดการแล้วบ่ยายตอนนี้
Kom eten, Sabibi. Eten,
ยามเว้ากัน ยามเว้ากันยำซะเกิน ครับ ข้าวเต็มปากที่เว้า แบบนี้สิหาแฟนมาจังได๋
บ่เป็นหยัง เขาเจ้า เวลาเขาเจ้ากินยังเว้าเลย กินไปนำ เว้าไปนำ
ซื้อ อันนี้ก็เด็กใหม่ก็ครับผม บ่เด็กใหม่หรอกครับ น้องเฮ็ดงานนี่แหละครับผม ซอยทุกอย่าง หลาย ส้มตำหลายอย่าง อยู่นำกันพี่น้อง
กลาง
ป้ายังกินกินเดี๋ยวหน่อยเนาะเพิ่นนั่น ปานไหนสิไปเมืองไทยอะยาย
หืม
ไปฮอลิเดย์ ฮอลิเดย์ ปานไหนสิไป
ถ้าพวกเจ้าไป ข้อยก็ไปมื้อนั้นล่ะ
เอาแบบนี้เลยตัวนี้
ก็บ่มีหมู่นั่งเครื่องบิน ถ้าอยากเป็นหมู่ข้อยก็มานั่ง มาเด้อ มาเด้อ ข้อยจะพานั่งเครื่องบิน
เอา แซ่บบ่ อิตาลีแซ่บบ่
แซ่บ โอ้
Die vis, hè?
อร่อยนะ
Oh, lekker.
เอาเลย อันนี้เพิ่นเป็นคนไทยเลยพี่น้อง คนมาจาก ยังวะ ว่าแล้วยัง เขากำลังถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล่นไปแล่นมาเลยพี่น้อง
อ๋อ
มันสิบ้างไหน
ก็ไปเสริมสวยกันเนาะ
เออ บ่ต้องเขินดอก เฮากะถ่ายธรรมดาเฮานี่ล่ะ เฮาก็คนคือกันเนาะ เฮาก็บ่ได้ทำหยังผิดดอก เพราะพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ แต่ว่าอันใดก็ที่มันบ่ถูกต้องป้องปายอิหยังกัน พี่น้องก็เตือนมานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ในคลิปนี้อาจ
อ้วน
บ่ม่วนบ่คือจังได๋ก็ เอ้ย บ่ถูกต้องเลย
แจ่วบักกอกแซ่บๆ เลย
มา
ผักตบเป็นบ่าว ผักตบ
เอา
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ผักกันจอง
ผักกันจอง
อร่อย
ว่าผักกันจอง
เออ
อร่อย
ชื่อซาบิบพี่น้อง ชื่อซาบิบ
อร่อย อร่อยอะ
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากๆ ค่ะ
อร่อยมากๆ ค่ะ
เออ
ว้าว ว้าว
ดีดี
กูโซ่ กูขดัน
นี่เพิ่นมาจากกันประเทศนี่เหรอ เราก็
Eritrea.
อิสราเอล
Eritrea.
Rustig praten พูดช้าๆ เอริเทรีย
Eritrea. Eritrea, toch? Eritrea.
เออ
Eritrea.
จะอยู่แถวๆ ซูดานนะครับ ทางใต้ซูดานนั่นนะครับผม
Nee, Somalië, toch? Dicht bij Somalië, toch? Dichtbij. Naast elkaar. Ja, Afrika, ja, Afrika.
Boven Soedan, toch? Aan de linkerkant in Somalië.
Je moet gewoon zeggen Afrika.
เออ อยู่แอฟริกาว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งทรงผมเพิ่นโลด ทางพุ้นล่ะ
Zeg maar พี่น้อง
นี่มาจากลาวอุดรเด้อค่ะ
พี่น้อง พี่น้อง
พี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อ่ะ ครับผม อ่ะ
Ja.
เออ ดี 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 อ่ะ
กูโซซาบิ
En แม่ Die vis is wel echt heel lekker, hè?
ค้างคืนไงลูก ค้างคืนอร่อย
Heel lekker vis.
แม่เขาหมักไว้ 2 วันแล้ว
ปลามันเอียบไว้ในมื้อคืนนี่พี่น้อง มันก็เลยแสบตำเขา
สองมื้อแล้ว
แค่อันเพิ่นไปหา บ่ได้ไปใส่เบ็ดใส่หยังหรอกว่า ไปซื้อน้ำตลาด
หันได้ไหมล่ะเอา
โอ้ เดี๋ยวผมจะแค่เดียวให้
ว่าสิลงคลิปบ่อยๆ แล้วสิได้กินข้าวแซ่บๆ
ฮะ เฮ้ย ของ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ปาด มันจังได้แบบเว้ายิน
เอาเจ้าก็กินไปทำไม
มันอยู่ใกล้ใกล้กัน มันจังได้ยิน แต่แบบ ก็มือสมัครเล่นนี่พี่น้องเด้อกัน ว่ามันว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดเพื่อม่วน ดอกบัว
ข้อยเศร้าได้ เพราะว่าข้อยยาข้อยบ่มี
มาจากทะเลบัวแดง
ฮะ เขาชอบใจครับ
เล่น เล่นเนี่ย เล่นได้มา เล่น มากินอะเล่น
New T-shirt new
เล่นเนี่ยอยู่น่ากิน เล็กน้อย อุ้ย บักกอกเนาะ
บิบนั่งนั่งได้ไหมยังล่ะ บิบ naar camera.
ยังยัง
จ้าบิดพดานแล้ว
โอ้ อิ่มครับพี่น้อง
อิ่มแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วก็ลาพี่น้องเด้อ
ไปหาเฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้ จังใดก็ติดตามหาผัวคือเก่านั่นแหละค่ะ
เอา สวัสดีพี่น้องกัน เอา เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ หาผัวคือเก่าจ้า ไป
เอา เดี๋ยวทำเรา นั่งคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ
จบไป
พ้อกันในคลิปหน้า ผมกับ
อยากอาย
ยายพรคือเก่าเนาะครับ ว่ากินข้าวนำกัน
อยากอาย <laughs> ว่าหาผัว เอาก็ได้เนาะ
สิสวัสดีแล้ว สิสวัสดีพร้อมกันว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ้อกันในคลิปใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ
คลิปใหม่จ้ะ อ้าว